สวัสดี FC ทุกท่านนะฮะนะครับ อันนี้เป็นเสือหัวขาดนะครับเทพยักษ์นะฮะเนื่องจากลังแรกนะครับ ได้หมดไวมากครับ FC ขอมาไม่มีให้เลยนะฮะนะครับ ตอนนี้โกได้ไปเอามาเพิ่มนะครับ มาเพิ่มเอามาไม่เยอะนะฮะสามสิบลุ้นนะครับ เอาเพิ่มมาสามสิบลุ้นนะครับอ่านะฮะเนื้อเงินเขาคะมาให้นะครับนะฮะก็มีโอกาสลุ้นเนื้อเงินเหมือนกันนะครับเขาแบ่งขายมานะเขาคะเนื้อเงินมีคลิปให้ดูนะเดี๋ยวโกจะลงคลิปไว้ท้ายรูปนะฮะก็ใครอยากได้นะครับ รีบสั่งจองเข้ามาได้เลยนะครับนะฮะ แอด ไอ ดี ไลน์นะฮะสั่งจองเข้ามาได้เลยนะครับ ตอนนี้ฮะมีจำนวนจำกัดนะฮะลังแรกร้อยองค์แป๊บเดียวหมดเลยนะฮะนะครับ มีคนทักมาหลังไมค์แป๊บเดียวหมดเลยนะครับนะฮะตอนนี้เอามาเพิ่มให้สามสิบลุ้นนะฮะมีโอกาสได้เนื้อเงินเหมือนกันนะครับนะฮะก็ทุกท่านนะฮะแอด ไอ ดี ไลน์แล้วเข้ามาสั่งจองได้นะฮะตอนนี้สามสิบลุ้นขายมีคนจองไปแล้วห้าลุ้นนะฮะเหลือยี่สิบห้าลุ้นนะครับยี่สิบห้าลุ้นนะฮะใครไว้ใครได้นะฮะสวัสดีครับเดี๋ยวผมลงคลิปไปดูนะครับ นี่นะฮะอันนี้เป็นคลิปนะครับที่ทางนะครับพวกผมนะครับ เขาได้คะเนื้อเงินให้เห็นนะครับ เพราะว่าเขาก็แบ่งขายเหมือนกันนะฮะอ่านะครับ ผมได้มาแค่สามสิบลุ้นนะฮะแบ่งเขามานะครับ แบ่งเขามาอีกทีนะฮะนะครับ ก็กรีดให้เห็นกันเลยนะฮะนะครับ แล้วก็คะเนื้อเงินทั้งหมดสองเหรียญให้เห็นกันเลยนะครับนะฮะก็มีโอกาสได้นะ เพราะโกก็มาแค่สามสิบลุ้นนะครับสามสิบลุ้นได้แค่นั้นฮะอยากได้เยอะกว่านั้นอยู่แต่หมดนะครับเขาก็มีคนจองนะ อันนี้เป็นรายการแถมยกลังสามเหรียญนะฮะนี่ฮะเนื้อเงินเขาจะรัดยางมาให้นะครับ
มัดยางมา
นะฮะเนื้อเงินรัดยางมาให้นะครับนะฮะเขาก็ใส่ตะกร้าไปก่อนนะครับนะครับ แล้วก็เททั้งหมดรวมไปนะนะฮะนะครับ แล้วก็ได้ทำการคะให้เรานะพี่นะนะฮะอันนี้เป็นคลิปทางเขานะครับนะที่เขาส่งมาให้ เพราะว่าผมก็ถามไปว่าการันตีเนื้อเงินได้ไหม ได้คัดเนื้อเงินออกหรือเปล่าเขาบอกว่าคะให้เลยครับคะให้เลย โอกาสที่จะได้เนื้อเงินก็สูงกันนะฮะนะครับ ไม่แน่นะ อาจจะมากับสามสิบรุ่นเราก็ได้นะครับ <laughs> FC ทุกท่านฮะก็นะครับ ก็สั่งจองเข้ามาได้เลยนะครับนะฮะสวัสดีครับ